สวัสดีครับคุณผู้ชมครับครับสวัสดีคุณยุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เต็งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมครับกับรายการ
Big Map Variety Variety สำหรับคนชอบเที่ยวค่ะ
แน่นอนครับผมกับผมเต็งหนึ่งดอกกระโดนครับ
ค่ะ แล้วก็น้องยุ้ยนะคะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมครับไปกับ BigMap Variety ครับแล้วก็ Big Map Magazine ครับไปไหนกันครับน้องยุ้ย
วันนี้เราจะไปจังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยแรลลี่นะคะ ที่ณบริเวณจุดนี้เลยที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะคะ
ครับ
เป็นจุดแรกนะคะ
จ้า
ต่อไปนะคะเราก็จะเดินทางนะคะ พาทุกท่านเดินทางนะคะแรลลี่ไปที่คือจะเป็นในเรื่องของเกลือสปา
เอาโหนะฮะอ่ะ
อ่าเกลือสปาเป็นยังไงอ่าเป็นนวด
อือหือ
นะคะ แล้วก็วิธีทำการทำเกลือสปาด้วย
อ๋อมีนวดกันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอยากนวดเสร็จแล้วสิฮะ
อยากนวดเลยใช่ไหมคะพี่เต็งหนึ่ง
มีหลายจุดเลยวันนี้
มีหลายจุดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปในส่วนของแหลมผักเบี้ยด้วย
จ้า ครับ
อ่าการปลูกป่าชายเลนเป็นยังไง
โอ้โหเนาะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเลยในวันนี้นะคะ
ครับนะฮะน่าสนใจมากนะฮะวันนี้เราต้องติดตามครับแล้ววันนี้ครับเรามีกลุ่มแรลลี่ครับเป็นครอบครัว
ค่ะ
family เลย
ใช่ค่ะก็มาเยอะมากๆเลยนะคะ
นะฮะเยอะมาก
ก็มาร่วมกันในวันนี้นะคะ บางคนก็มากันเป็นครอบครัวนะคะ บางคนก็พาแบบลูกลูกๆมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้
ครับ จ้า
Big Map Magazine ของเรานะคะ เรามอบอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปฮะ
ค่ะ
อ่ะเป็นไงจ๊ะน้องยุ้ยเดินทางมาวันนี้
สนุกค่ะ
แน่นอนครับ Big Map Variety ครับนำคุณมาเป็น Big Map หรรษาครับครบรอบสามปีน้องยุ้ย
สามปีแล้วนะคะทีนี้
โอ้โหเกี่ยวกับการเดินทางไม่ธรรมดาจัดใหญ่มากสุดยอดมากเลย
ปีนี้ไม่ธรรมดา ใช่ ค่ะ
นะฮะแล้ววันนี้ครับเรามาถึงแล้วน้องยุ้ย
ค่ะ
ที่ไหนเนี่ย
กังหันทองค่ะสปาเกลือ
เหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ
ใช
โอ้โหแน่นอนที่นี่เขามีอะไรฮะน้องยุ้ย
่ ทีนี้นะคะเขาก็จะมีเกลือนะคะที่ที่เราเห็นตามนาเกลือเนี่ยค่ะ
ครับ
บริเวณเราแถวนี้เนี่ย ค่ะเขาก็จะเอาเกลือของเขาเนี่ยค่ะมาทำเป็นสปาให้กับท่านผู้ชมที่มาหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะได้มาทำสปาเกลือ
อ๋อ อ่ะ แล้ว ว้าว ครับ
และที่สำคัญนะคะที่นี่เนี่ยเขาจะมีให้เราแช่เท้า
อ่ะแช่เท้าด้วย
นะคะแช่เท้านะคะด้วยเกลือที่อ่าเขาเป็นสูตรพิเศษที่เขาเป็นคนคิดขึ้นมาเอง
อ่ะ ดีเลยโอ้โหนะฮะเดี๋ยวเราต้องได้สปากันด้วยดิ
ใช่ ได้สปาด้วยพี่อยากจะทำอะไรบ้างอยากจะนวดหน้าไหม
โอ้โห แน่นอน ได้
ขัดผิวไหม
เกลือทำได้เหรอ
ทำได้แล้วเขาก็จะให้เราทำเกลือสปาเองด้วย
โอ้แสดงว่าเกลือเพชรบุรีเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เค็มนะเนี่ย
ใช
ยัง่ช่วยอะไรได้เยอะเลย
เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะคะของที่นี่
อยากดูแล้วอยากทำแล้วเนี่ยอยากทำแล้วเนี่ย
อ่า อยากทำแล้วหนูก็อยากทำเหมือนกันค่ะ
ไปกันแล้วยัง ไปกันยัง
ไปเลยค่ะพี่
ไปคุณผู้ชมครับตามเราสองคนไปดูครับว่าที่นี่ฮะเพชรบุรีครับเกลือไม่ได้มีดีแค่เค็มฮะจะเป็นยังไงไปดูกันแล้วเนี่ย
ไปดูข้างในค่ะ
ไปครับไปแหมอยากรู้จริงเลย
มาดูวิธีการทำเกลือสปานะคะว่าขั้นตอนวิธีค่ะว่าเขาทำกันยังไง นะคะเริ่มแรกเนี่ยก็คือเราก็จะนำเกลือนะคะที่เป็นเกลือเนี่ยค่ะมาร่อนก่อนนะคะวิธีการร่อนทำยังไงคะ ที่เราร่อนเนี่ยค่ะก็คือเพื่อที่จะให้เกลือเราได้เม็ดเกลือเนี่ยที่มีขนาดเท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาในส่วนของเกลือที่เราร่อนมาแล้วค่ะ มาผสมเป็นกลิ่นนะคะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยสำหรับในวันนี้เราก็จะใช้เป็นกลิ่นตะไคร้นะคะเดี๋ยวดูน้องวิธีการทำเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นสีนะคะก็คือเราก็ใส่สีตามใจชอบเลยใช่ไหม ถูกไหมคะ อยากได้สีอะไรเราก็ใส่เป็นสีนั้นเลยเนาะพี่ติ๊กหนึ่งเห็นเราน่าทานไหมคะ
ดีครับ
แต่อันนี้เขาไม่ได้เอาไว้ทานนะคะ
เอาไว้ทำอะไรฮะ
เอาไว้ทำสปาค่ะสปาเท้าสปา
กินได้ไหม
อันอย่างนี้กินได้ อันนี้กินได้ ยังไม่ได้ น้องบอกว่าอันนี้กินได้แต่อันนี้กินไม่ได้ เพราะอันนี้ผสมไปแล้วนะคะ
เค็มจริงๆเนาะกินไหม อร่อยนะลองไหม ให้ลองดูเกลือนี่เค็มฮะ เชื่อไหมเชื่อน้องเชื่อไหมลองดิ น้องเขาไม่ลองครับ
ไม่แกล้งน้อง
อืมลองชิมนะ
ค่ะ
ขอคนให้เข้ากัน
ให้เข้ากันนะคะ
นี่ฮะ
แล้วเราก็ใส่กลิ่นลงไป
อ๋อใส่กลิ่นด้วยนี่ฮะมันธรรมดาเนี่ย
ใส่กลิ่นอันนี้จะเป็นกลิ่น ใช่ค่ะเป็นกลิ่นตะไคร้นะคะ
อืม
คือถ้าเราอยากได้เป็นกลิ่นไหนเนี่ยค่ะเราก็สามารถไปหากลิ่นที่เราชอบได้อย่างบางคนชอบเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์
ครับ ได้เลย ได้
กลิ่นกุหลาบกลิ่นมะลิ
อ๋อชอบอันไหนกินอันนั้นเลย
อ่า ไม่อ๋อไม่ใช่กินค่ะใส่กลิ่นค่ะ
อ๋อใส่กินเฉยๆอ๋อคือว่ามันกินได้ด้วยโอ้โหนี่นี่นี่กินอะไรคะ
ค่ะ
นี่พูดได้ไหมเนี่ยเหรอแหมนึกว่าเป็นได้
แค่คนนี้เราก็ได้กลิ่นแล้วนะคะเป็นกลิ่นอ่าโชยขึ้นมานะคะ
ครับ ได้กลิ่นไหมอ่า
หอมค่ะ
อืมหอมครับ
ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะมา ดี ไอ วาย ทำสปาเกลือนะคะก็แนะนำให้มาที่ที่นี่นะคะ
นี่เลย กังหันทอง
กังหันทองสปา
นะครับเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรีใกล้ๆนี่เอง
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
จ้ะ จ้ะ
ไม่เบอร์น้องเบอร์อะไร น้องเขาอื้ออยู่เขางงอยู่นี่พูดได้ไหมได้นี่พูดได้ครับนะฮะนะพูดพูดพูดลองพูดหน่อยให้เชิญชวนให้เขาคนมาที่นี่มาเที่ยวเยอะๆลองพูดพูดหน่อยครับใครเขาพูดนะพูดพูดพูดหนึ่งอ่ะ ขอบคุณมากครับน่ารักมาก ทำไมไม่พูดเลยวะคนนู้นนะคนนู้นพูดได้ไหมพูดดิครับขี้อายเป็นคนขี้อายไหมอย่างอื่นเอาไหม อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณน้องสองคนมากนะครับที่ให้ความรู้พวกเราฮะแต่ทีนี้กินช้อนเดียวนี่อยู่ไหมมันกินไม่ได้ฮะให้ทำไงฮะ
เอาละ ค่ะ ค่ะ แล้ว
ทำไมน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราก็สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ส
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วัสดีครับ คำถามแรกเลย
คำถามแรกก็อยากจะถามพี่ติ๊กว่า
ครับ
อยากจะถามว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงคะทำไมถึงได้มาเปิดสปาเกลือที่นี่อะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ สมาชิกส่วนใหญ่ในกลุ่มเนี่ยจะประกอบอาชีพทำนาเกลือ
ค่ะ
ทีนี้อ่าเกลือเนี่ยมันจะมีราคาตกต่ำเมื่อตอนปีสี่หกอะนะคะ
อืม
ครับผม
เขาก็เลยประธานกลุ่มคนเก่าชื่อสมจิตหนูศาสตร์เขาก็
ครับ
ค่ะ
เลยคิดว่าจะทำยังไงที่ว่าจะเพิ่มมูลค่าเกลือเกิดขึ้น
อ๋อ
เราก็เลยนำเกลือที่ทะเลที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
อืม
ครับผม
มาคัดสรรสู่สู่ผลิตภัณฑ์โอท็อป
อ๋อนะครับ
อืม
พอปีสี่เจ็ดเนี่ยสปารู้สึกว่าเริ่มมาแรงทีนี้
ค่ะ
ครับ
เราก็เลย กอบกับคุณสมจิตเนี่ยเขาก็มองเห็นแล้วว่าในสปาเนี่ยจะมีเกลือเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
หลักเราก็เลยนำเกลือเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าอีกครั้งหนึ่งก็คือทำเป็นที่ใช้ในสปานะคะจะเป็นพวกเกลือขัดผิวสบู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมนะฮะที่เราได้เห็นไปนะครับ
ค่ะใช่
นะฮะแล้ว
ค่ะ
แล้ว ถามก่อน
เอา
อ่าถาม
แล้วทีนี้คืออยากจะทราบว่าแล้วเกลือเนี่ยมันช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้จริงไหมคะ
จ้า ครับ
ก็เกลือเนี่ยค่ะจะมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรียโดยธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
แล้วเกลือทะเลเนี่ยมีคุณสมบัติมีแร่ธาตุอยู่
ค่ะ
แปดสิบสี่ ชนิดอยู่ในตัวของมันนะคะแล้วก็เรามาผสมผสานกับสมุนไพรก็จะบำรุงผิวพรรณอีกอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม
ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จัก
ครับ
รู้จักคุณค่าของเกลือทะเลมากขึ้น
อืมเดี๋ยวช่วยช่วยบอกบอกสถานที่เส้นทางที่จะมาที่นี่หน่อยเผื่อใครผ่านแล้วเอ้ยไม่รู้อยู่ตรงไหนบอกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาครับ
ค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดอ่ามันจะอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะอยู่เขตอำเภอบ้านแหลมนะคะ
ครับ อ่า
ก็เรามาสามารถมาที่เส้นพระรามสองได้หรือว่าจะเลือกมาเส้นคลองโคนที่ว่าทางเข้าสมุทรสงครามนะคะ
ครับ อ๋อครับผม
ใช่ตรงนี้หรือจะมาทางหาดเจ้าสำราญก็ได้ค่ะ
อืม จ้ะ
เลยจากหาดเจ้าประมาณสิบกิโลเมตรค่ะ
อ๋อมาได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็มากันได้ครับคุณผู้ชมครับที่นี่ฮะกันกังหันทอง
กังหันทอง
นะครับสำหรับเกลือฮะเรื่องดีๆของเกลือฮะยังมีเยอะไม่ใช่มีดีแต่เค็มถูกไหมพี่มีเยอะเลย
ค่ะ ใช่ ใช่
นะฮะขอบคุณมากครับวันนี้นะฮะน่ารักมากครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
แม่สุดยอดครับไม่ธรรมดาเนาะวันนี้เนาะนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมอะไรแบบไหนยังไงเดี๋ยวไปต่อเลย
ไปต่อเลยค่ะ
ไปเลยครับ go ล่าสุดนี้ฮะถ่ายละครเรื่องวีรบุรุษกองขยะช่องเจ็ดนะครับหลายคนถามเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นขยะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ให้นะคะ แจกที่คุณลูกนะคะ
โอเค เอางี้เอางี้มันมันเยอะเวทีเราแคบเดี๋ยวเราจะแบ่งเราจะแบ่ง
แบ่งก่อน
อันนี้อันนี้พ่อนี่ลูกและนี่ใคร อ๋อนี่พ่อนี่ลูก อันนี้นะอันนี้ก็พ่ออันนี้ก็ลูกโอ้ยงงงงเว้ย งงอ่ะโอเคอันนี้พ่อลูกนะอันนี้พ่อลูกอันนี้พ่อลูกอันนี้พ่อลูกอันนี้พ่อมึงไปไหนเฮ้ย คาร์ลลี่ปีที่สามครับนะฮะ ป้ายเราแพงกว่ารางวัลนะครับบอกตามตรง หาซื้อยากมากครับหาซื้อยากมากจริงๆแล้วหาซื้อยากนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หวานสวัสดีค่ะค่ะก็อยากจะให้พี่หวานนะคะได้เชิญชวนนะคะสมาสมาชิกที่ได้ดูรายการนะคะมาท่องเที่ยวในภาคกลางค่ะ
ค่ะ สำหรับ
เลยนะคะ
สำหรับกองภูมิภาคภาคกลางนะคะเรามีอยู่สิบเก้าจังหวัดที่อยู่ในความดูแลของภูมิภาคภาคกลางนะคะแล้วก็เรามีกิจกรรมต่างๆนะคะที่น่าสนใจเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางนะคะในภูมิภาคภาคกลางหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะอย่างเช่นกิจกรรม สำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะมีกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่ครอบครัวนะคะ ที่มุ่งให้ครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในช่วงปีใหม่แล้วก็มีกิจกรรม ไหว้พระเก้าวัดนะคะแล้วก็กิจกรรม สวดมนต์ข้ามปีนะคะมี แล้วก็เคาน์ดาวน์นะคะมีมีหลายกิจกรรมมากมายนะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะคะที่ หลงรักทะเลดาวในวันที่สิบสามธันวานี้นะคะอยากจะเชิญชวนให้ ท่าน ที่สนใจที่จะท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีความสุขในการเดินทางไปเพื่อศึกษาเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในภูมิภาคภาคกลางซึ่งเรา มีที่จะนำเสนอหลาย หลายหลายแหล่งนะคะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นในจังหวัดราชบุรีเนี่ยแล้วก็มี เวเนโตนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะ แล้วก็มีสวนกล้วยไม้นะคะชื่อว่า The Blooms Orchid Farm นะคะซึ่ง สามารถท่องเที่ยวได้โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะคะซึ่งอากาศ ดีมากๆนะคะที่จะเดินทางท่องเที่ยว ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่ ที่ ที่สนใจนะคะให้เข้าไปเที่ยวชมในภูมิภาคภาคกลางของเรานะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางดิฉันขอ แสดงความยินดีและขออวยพรให้ Big Map นะคะซึ่ง ในวาระที่ครบสามปีนะคะ อยากจะให้ Big Map อยู่คู่นะคะเคียงคู่กับการท่องเที่ยวตลอดไปนะคะแล้วก็ขอให้ Big Map นะคะประสบความรุ่งเรืองนะคะแล้วก็มี กิจกรรมที่ดีๆนะคะซึ่งจะสร้างสีสันให้กับวงการท่องเที่ยวต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่หวานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พี่โอรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่วันนี้ทุกคนที่มาในงานนะคะ
ครับ
ต่างล้วนแล้วแต่หน้าตาเบิกบาน ก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยส่งมอบความสุขให้เขา
ใช่ ครับผม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกวันนี้ก็คือ ก็มีความสุขที่ได้ส่งมอบความสุขให้กับสมาชิกของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่แตงหนึ่งเป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยไหมคะ
ครับก็ดีครับสนุกดีครับเห็นบอกอเขาโดยมีรอยยิ้มเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในงานนี้แล้วครับ
ปกติไม่มีหรอคะ มีนะมีมีวันนี้จริง
มีครับมีมี
ๆก็
น่ารักอยู่แล้วครับน่ารักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะวันนี้คือก็รู้สึกก็ดีใจอะค่ะ ดีใจที่ที่ Big Map ก็น่าจะเข้าไปอยู่ในใจของผู้อ่านอีกเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็คาดว่า Big Map ปีนี้ครบรอบปีสามปี
สามปีละปีหน้าล่ะปีหน้ามีไหม
อ่า ปีหน้า เดี๋ยวเราก็จะมีครบรอบสี่ปีห้าปีหกปีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
สี่ปี ไปเรื่อยๆเลย ครับผมแต่แล้วจะบอกเลยว่าจะยิ่งใหญ่เรื่อยๆใหญ่โตเรื่อยๆเลยนะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อูมากๆครับวันนี้นอกจากจะเป็นผู้บริหารสาวสวยของเราแล้วนะฮะยัง
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวยจริง
ผู้เล่นผู้เล่นนะครับเจ๊งเจ๊งแหมยังเก่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับฝาก
สวยจริงเหรอ
Big Map นะครับ Big Map Magazine แล้วก็ Big Map Variety ครับไว้ในใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ต้องขอบคุณพี่อูมากครับ
ขอบคุณนะคะพี่อูค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็สัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมติดตามนะคะไฮไลท์เลยของกิจกรรมแรลลี่นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะขึ้นเขาพนมทุ่งกันไปชมทะเลหมอกนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ